ค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับพลอยเป็นคลิปในห้องน้ำอีกแล้วนะคะก็จะมา แนะนำนะคะวิธีการล้างเครื่องสำอางยังไงนะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะล้างยังไงไม่ให้เป็นสิวอุดตันนะคะอย่างแรกเลยเนี่ย พลอยต้องบอกก่อนว่าคนที่แต่งหน้า โดยการใช้รองพื้นเบส บี บี อะไรก็แล้วแต่นะคะของพวกนี้มันจะไปฝังอยู่ในรูขุมขนได้ง่ายมากเพราะว่า พวกเบส บี บี สมัยนี้จะทำมาแบบโมเลกุลเล็กมากนะคะเออทำให้แบบมันเกิดการอุดตันได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องล้างหน้าให้สะอาดทุกขั้นตอนนะคะก็วันนี้นะคะก็พอดีพลอยเนี่ย นั่งอยู่กับเพื่อนเลยเพื่อนมันก็ถามว่าเฮ้ยมึงแบบ มึงใช้อะไรล้างหน้าวะทำไมแบบไม่เป็นสิวเลยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เออแล้วพลอยก็ถามว่าเออมึงได้แบบใช้รองพื้นป้าที่ใช้บีบีมันบอกว่ามันก็ใช้อะไรเงี้ยแล้วก็ถามอีกว่าเออได้แบบใช้ remover ล้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็บอกว่ามันใช้แต่ว่าสิ่งที่มันใช้ก็คือ remover ที่เอาไว้ล้างตากับปากนะคะก็อย่างแรกก็มาทำความรู้จักกับเอ่อ remover ก่อนสิ่งที่พลอยใช้สองอย่างนะคะในการล้างหน้าเครื่องสำอางก็คือสองอย่างนี้นะคะก็คือตัวนี้เป็น Etude นะของ Etude ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบไม่แน่ใจนะคะใช้ได้นานเหมือนกันแล้วก็ Bioderma ตอนนี้พลอยเปลี่ยนมาใช้สีนี้นะคะเพราะว่าสีแดงหมดเพราะว่าสีแดงเนี่ยเป็นสำหรับคนหน้าแห้งนะคะถ้าเป็นสีเขียวจะสำหรับคนหน้ามันอืมก็ใช้สองอย่างนี้ละอ่ะแล้วเรามาดูความแตกต่างของสองอันนี้นะคะอันนี้เนี่ยมันเป็นเอ่อตัวที่มีน้ำมันผสมกับน้ำตัวนี้จะใช้ล้างตากับปากนะคะเพราะว่ามันจะมีความมันทำให้ตรงตาที่ติดแน่นๆกับปากเนี่ยมันหลุดออกไปง่ายตัวนี้ไม่เหมาะกับการเอามาเช็ดหน้านะคะเพราะว่ามันจะทำให้มันแล้วมันจะทำให้แบบว่าเป็นสิวอุดตันได้ถึงแม้ว่ามันจะเอาไว้ใช้ล้างเครื่องสำอางแต่มันก็ พวกผลิตภัณฑ์ที่มันมีน้ำมันผสมกับน้ำเนี่ยเอาไว้ใช้กับตากับปากเท่านั้นนะคะห้ามเอามาทาหน้าห้ามเอามาเช็ดหน้าเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้หน้าเป็นสิวอุดตันได้ง่ายนะคะส่วน Bioderma เนี่ยพลอยจะใช้ ในการเช็ดพวกแป้งพวกอะไรรอบนอกนะคะแล้วก็เป็นโทนเนอร์ได้อีกด้วยนะคะก็คือดีมากๆแล้วแค่สองตัวนี้เท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไงก็คืออย่างแรกเตรียมสำลีนะคะสำลีแผ่นแบบนี้นะอ่ะแล้วก็บีบ เช็ดออกเกือบหมดเลยนะเพราะว่าพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นความมันเนี่ยมันจะจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะคะไม่ได้เกิดมาเพื่อเช็ดหน้า แล้วพอเสร็จแล้วนะคะก็ใช้ Bioderma เนี่ยค่ะเช็ดหน้านะคะ เราต้องมีการเช็ดรอบสองนะคะไม่ใช่ว่าประหยัดอะไรขนาดนั้นนะคะ คือเราลงทุนกับเครื่องสำอางเราก็ต้องลงทุนกับการล้างหน้าเพราะว่าเครื่องสำอางมีทั้งโทษแล้วก็ มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษในพร้อมๆกันแล้วโทษของมันก็ร้ายแรงด้วยนะเป็นสิวอุดตันนี่แบบว่าไม่ไหวนะรักษากว่าจะหายนะคะ อันนี้คือล้างรอบแรกนะคะก็เสร็จแล้วนะคะก็คือความสกปรกที่ได้มานะคะแล้วพอพลอยเอ่อเช็ดรอบแรกสกีรอบแรกเสร็จไปแล้วเนี่ยพลอยก็จะมา ยาค่ะโดยใช้ไบโอเดอร์มานี่แหละเพราะว่ามันตรงกลางมันออกมันจะหมดแล้วนะคะแล้วก็แค่มามาเคลียร์เท่านั้นเอง ล้างหมดแล้วก็อ่าเขียนเยอะนะคะ แต่มันก็ยังไม่ออกหมดหรอกนะคะมันก็ยังมีอยู่แหละแต่ก็นะคะแล้วพอหลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาของพลอยนะคะก็คือการล้างหน้าด้วย สบู่ชิเซโดนะคะ ก้อนสีทอง ล้างหน้ารอบนึงเสร็จแล้วเนี่ยจะสังเกตว่ามันยังมีดำๆติดอยู่นั่นเห็นมาจากเราเวลาเราเขียน inliner อะไรอย่างเงี้ยนะคะความดำมันก็จะติดอยู่พลอยก็จะต้องใช้ไบโอเดอร์มาอีกหนึ่งรอบนะคะ พวกนี้เสร็จแล้วรอบหนึ่งปุ๊บพอก็จะขัดมะขามอ่ะพอขัดมะขามเสร็จก็ตามเดิมเหมือนคลิปที่แล้วแค่นี้เองนะคะก็หน้าก็สะอาดแล้วนะคะโดยที่ ไม่เป็นสิวอุดตันอย่างแน่นอนนะคะเพียงแค่ใช้เอ่อ รีมูเวอร์ให้ถูกจุดเท่านั้นเองค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย